คงจะคิดกันมาสิ คงจะคิดกันมาจากบ้านสิว่าคอนเสิร์ตมอสมี guest คนเดียว อยากรู้ไหมว่าใคร เราไม่ปิดกันแล้ว มีความสำคัญกับมอสขนาดไหน เรา เรา เราไปดูภาพดีกว่า วี ที อาร์ นี่สมัยเราเด็กๆ เด็กๆเฮ้ย เราเอาแก้มชิดกันด้วย นี่ เราไปเรียนหนังสือด้วยกัน ตอนเช้าเราก็จะไปเรียนหนังสือด้วยกัน เจอกันเช้าๆ นี่เราจับมือกันด้วย นี่ พอดีอ้อมจะหอมมอสเลยหันไปนี้ นี่ เธอสวยนะแต่หน้าเธอเบลอตลอดเลย อ้าวรู้ยังว่าใครเดี๋ยวเรามีเฉลย ค่อยๆเฉลยค่อยๆเฉลย นี่ตา นี่ปาก เฮ้ยปากเฮ้ยปาก และแล้ว สุดท้าย นั่น เราเอาแก้มชิดกันด้วย รู้แล้วใช่ไหมว่าใคร โอเครู้แล้วเราไปเชิญออกมาหรือว่าเราจะเรียกกันดี นับหนึ่งสองสามนะ อ้าวอ้อมออกมาได้แล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีมอสค่ะ
หน้าอ้อมเขินๆนะ อ้อม มอสคิดถึงอ้อมนะ คือว่า เรามา เรามาทำท่าแบบในข้างบนกันไหมดีไหมอ้อม ดีไหม
มามาถึงก็ทำท่าอย่างนี้เลยเนี่ย มันจะดีเหรอ
นิด นิดเดียวเองนะอ้อมนะ
เอ่อทุกๆคนในนี้อยากดูไหมคะ
นิดหนึ่ง
นิดเดียวอ่ะจะพอเหรอ
อ้อม อ้อมท้ามอนะอ้อม อ้อม เออ เอาอ้อมท้ามอสไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ <coughs> ไม่ได้ท้าคือว่า วันนี้นะคะ ทุกๆคนในที่นี้มาก็ย่อมอยาก อยากมาดูมอสใกล้ๆอยากมาดูคอนเสิร์ต เรื่องหวานแหววของเราเนี่ยเก็บไว้ก่อน
โหเอ้ยอ้อมทำไม ตัดอย่างนั้นล่ะแบบมัน อ้อมอ่ะ
เอาหน่านะ ก็ คือที่มาวันนี้ก็เหมือนกับน้องๆเหมือนกับเพื่อนๆที่อยากเห็นความสราวของมอสใกล้ๆอยากเห็นว่ามันจะทำให้แบบ
อ้อมอย่าแตะมอส
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากรู้เนี่ยอยากรู้ว่ามันจะสั่นแค่ไหนอยากรู้มันจะสะเทือนแค่ไหน ทำให้ดูได้มา
โหอ้อมแค่นี้หัวใจอ้อมยังไม่สะเทือนอีกเหรออยู่ใกล้ๆมอสเนี่ย โอเคมอสตกลงมอสทำให้ดูแล้วกันแต่ว่าอ้อม
ฮะ
อ้อมต้อง ห่างๆหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดมอสทำท่านี้แล้วมีสาวๆสวยๆอย่างอ้อมมาใกล้ๆมอสเนี่ย มันจะทำให้ พลังของมอสเพิ่มขึ้นนะอ้อมอ้อมถอยออกไปห่างๆสักประมาณสองเมตรหรือว่าไปอยู่ตรงนั้นก็ได้นะ
พอพอไหมพอไหมพอไหมตรงตรงนี้นะ
เออพอแล้วพอแล้วนะ เริ่มเลยนะอ้อมนะเป็นสราวนะอ้อมนะ
อ๋อโอเค มันช้ามันช้า
อ้อมอย่าเพิ่งเจาะแจ๊ะมอสสิ
ก็มอสช้าเนี่ย
อันน่ะอ้อมโอเคเอาเอาแล้วนะ เป็นไงอ้อม มันทำให้หัวใจของอ้อมสั่นระริกขึ้นไหม
อยากรู้ไหม อย่างที่มอสทำอะนะ ชาวบ้านอ้อมอะเขาเรียกเด็กเด็ก
เดะเดะ
เดะเดะ
อ้อมแล้วอ้อมมีเด็ดเด็ดใช่ไหมถ้าอ้อมพูดอย่างนี้
มันก็พอมีบ้าง
แสดงว่าอ้อมก็มีสราวอะไรกับเขามั่ง
ก็ต้องมีแหมมางานนี้ไม่โชว์ไม่ได้แล้ว
โอ้โหแล้วมอสอยู่ใกล้ได้ไหม มอสอยู่ใกล้อ้อมได้ไหม มันจะเพิ่มพลังให้อ้อมนะ
อยู่ได้ไหมคะ ได้ป่ะ ฮะ
โอเคได้ได้งั้นงั้นปล่อยปล่อยอ้อมตามสบายแล้วกันมอสอยากดูโอเค
ระวังล่วงเหมือนกันนะ
เดี๋ยวตกเก้าอี้นี่มีคนบอก
ดูนะ
อืม โอ้โหอ้อมนี่สุดขีดนะดิแสดงว่าของมอสก็มี Super High Power Surround Mister Mos ตกเก้าอี้ไปเจ็ด
เยี่ยมเยี่ยม สรุปว่าเราไม่ได้เจอกันมานานวันนี้อ้อมเพิ่งเห็นความเป็นหนุ่มเต็มตัวของมอส
แต่แต่อ้อมก็เป็นสาวขึ้นนะ ยังไงก็ อ้อม อ้อมหัวเราะอะไรล่ะ อ้อม มอสเหมือนเดิมนะอ้อมนะ คืออ้อมก็อย่างเหมือนเดิมใช่ไหมเราเรามาเหมือนเดิมกันนะ เหมือนเมื่อก่อนน่ะ นะ
เหมือนไง เมื่อก่อนเราเป็นเพื่อนกันวันนี้เราก็เป็นเพื่อนกัน
คือไม่คือที่บอกว่าเหมือนเดิมเนี่ย เหมือนเดิมไงเหมือนเดิม
เอ๊ะนี่พูดจาไม่รู้เรื่อง ก็เหมือนเดิมอยู่ วันก่อนก็เพื่อนกันวันนี้ก็เพื่อนกัน
อ้อมพูดอย่างนี้ไม่ได้นะอ้อม มันยังคาใจมอสอยู่เลย
เฮ้ย
ไม่ได้อ้อม
เฮ้ย มอส อ้อมว่านะอ้อม
อ้อมไม่ต้องพูดแล้วมันต้องจบอยู่เอ้ยไม่ใช่จบมันไม่จบอยู่แล้ว
ไม่ อ้อมไม่มีคาอ้อมว่ามันจบไม่คาแล้วมอสพูดจาไม่รู้เรื่องเหรอมอส
ไม่จบไม่จบโอเคอ้อมพูด
ทำไมมอสพูดจาไม่รู้เรื่องอ่ะ ทำไมมอสเป็นคนอย่างเงี้ย
เฮ้ย ใครไม่เกี่ยวถอยไป ไม่ใช่เรื่องของใคร คนเก่าที่เคยคบลึกซึ้งลึกซึ้งมันมีเรื่องคาหัวใจ
ถ้าไม่เกี่ยวกับเข้าทาง รีบหลบอย่าขวางทาง คนใหม่หน้าไหนไม่รู้ไม่สนไม่ต้องจุ่งเลยเยี่ยวพัง
ขอเคลียร์กับเธอให้มันชัดเจนให้มันเห็นว่าดำหรือ แดงเรื่องอะไรมาทิ้งกัน ไอ้แบบเนี้ยต้องคุยกันหน่อย ถอยหน่อยอย่ามาขวางเดี๋ยวก็ซวยช่วยถอยหน่อย
โทษเถอะไอ้อย่างเงี้ยต้องว่ากันแบบตัวตัว
ไม่เกี่ยวก็จะเฉยไว้เลยไม่ต้องร้อนตัว ไม่ต้องแลมา
ใครไม่เกี่ยวถอยไป ยอมหนอกไปซะไป
ให้หมดปัญหาพ้นทุกข์พ้นเคราะห์แล้วจะเกี่ยวก็ว่าไป ขอเคลียร์กับเธอให้มันชัดเจนให้มันเห็นว่าดำหรือแดงเรื่องอะไรมาทิ้งกัน ไอ้แบบเนี้ยต้องคุยกันหน่อย
เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป ความจริงในใจยังโกรธ
เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมอภัย ใจจริงนะกลัวเป็นโสด
รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน
เรามีกันแค่เพียงสองคน อยู่มาจนเราเข้าใจกันดี บางครั้งรักก็ต้องมี เรื่องที่กวนใจ
เราก็มีแค่เพียงสองคน อยู่ทนจนคนสงสัย ว่าเราทำไมทนไหว รักกันได้ไงทั้งที่ชอบโกรธกัน เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป ความจริงในใจยังโกรธ เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมอภัย
ใจจริงนะกลัวเป็นโสด
รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน
เออนะ โอเค ก็เคลียร์กันเรียบร้อยเหมือนกันนะ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ ก่อนเราจะร้องเพลงเมื่อกี้ใช่ไหม มอสบอกว่ามอสมีเรื่องคาอยู่ในใจ มอสบอกว่าได้ไหมว่าเรื่องอะไร
อ๋อเรื่องนั้นเหรอ ช่างมันนะอ้อมมันไม่สำคัญอะไรหรอก
มอสจะงอนดิมอสจะงอน
อ้อมอยากรู้ใช่ไหม
อืม
ได้ ก็ ไม่เพื่อน ก็ เย็นวันนั้นเองอ้อม มันเป็นบรรยากาศที่โรแมนติกมาก แถวๆนั้นมันไม่มีใครเลยอ้อม อ้อมและมอสก็รู้ดีใช่ไหม แล้วสักแป๊บหนึ่งอ้อมก็ สบตามอส แล้วก็ อ้อมก็ค่อยๆเลื่อนใบหน้ามาเข้ามาที่หน้ามอส แล้วอ้อมก็ กระซิบที่ข้างหูมอสว่า มอสจ๋า อ้อมขอยืมตังค์ยี่สิบ โอเคเอาเป็นว่าสรุปเรื่องนั้นไม่เกี่ยวแล้วกันวันนี้นะครับมอสได้ชวนอ้อมมาสนุกกับเพื่อนๆที่นี่นะครับ แล้วมอสคิดว่า ทุกๆคนคงจะคิดถึงอ้อมใช่ไหม แล้วทุกๆคนก็คงอยากจะ ฟังอ้อมร้องเพลงใช่ไหม เพราะฉะนั้น ฝากดูแลหุ่นยนต์ตัวนี้ด้วยเดี๋ยวมอสมาครับ
ขอขอตั้งสติแป๊บหนึ่ง นะคะ เนื่องจาก ไม่เคยมายืนตรงนี้นานแล้ว นาน <coughs> นานนานมาก ก็ ดีใจนะคะที่ได้เห็นทุกๆคนที่นี่นะคะ ขอบคุณมากที่เมื่อกี้ให้เสียงต้อนรับที่ดีนะคะ ความรู้สึกของอ้อมนะคะ ตอนนี้ อ้อมคงไม่สามารถบรรยายออกมาได้ อ้อมอยากจะใช้เพลงเพลงนี้เป็นสื่อเพราะว่าคิดว่าคงเป็นสิ่งที่ชัดเจนที่สุดค่ะ กลับมายืนที่เดิม ที่ที่เคยคุ้นตา ที่ที่ใจนั้นคอยเรียกหา เฝ้าคิดถึงวันที่ผ่านไป ที่ที่เคยพบเธอ ที่ที่ยังฝังใจ กลับมาตามหาความสดใส ที่ยังเหลือพอให้จดจำ กว่าตามอง ไม่พบเธอตรงที่เก่า ถึงแม้วันนี้เงียบเหงา แต่ยังดีใจ ที่ได้มาเยือน กลับมาคราวนี้เพื่อมาทวงความฝันคืน สูตรความฝันให้ชื่นใจ ยาวนานเหลือเกินที่ฝันจางหายไป ในหัวใจยังทวงถาม กลับมาคราวนี้เพราะหัวใจมันขอมา ให้ตามหาความทรงจำ ปล่อยใจตัวเองให้มันชื่นช่ำ กับความทรงจำที่เคยมี กลับมายืนที่เดิม ที่ที่เคยคุ้นตา ที่ที่ใจนั้นยังเรียกหา เฝ้าคิดถึงวันที่ผ่านไป กวาดตามองไม่พบเธอตรงที่เก่า ถึงแม้วันนี้เงียบเหงา แต่ยังดีใจ ที่ได้มาเยือน กลับมาคราวนี้เพื่อมาทวงความฝันคืน สูดความฝันให้ชื่นใจ ยาวนานเหลือเกินที่ฝันจางหายไป ในหัวใจยังทวงถาม กลับมาคราวนี้เพราะหัวใจมันขอมา ให้ตามหาความทรงจำ ปล่อยใจตัวเองให้มันชื่นช่ำ กับความทรงจำที่เคยมี ปล่อยใจตัวเองให้มันชื่นช่ำ กับความทรงจำที่เคยมี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ สำหรับเสียงร้องแล้วก็เสียงเรียกนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกๆคนในที่นี้นะคะ ที่ทำให้การกลับมายืนของอ้อมครั้งนี้ เป็นไปด้วยความรู้สึกที่ดีมากดีที่สุดเลย ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะและโดยเฉพาะเจ้าของคอนเสิร์ตนะคะมอสที่ชวนน้องมาทำให้อ้อมมีโอกาสได้มาพบกับทุกคนอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากค่ะ ขอเชิญพบกับความสราวของมอสต่อเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ